อ่สุดยอดเลยดาทุกคนบอนี่เนาะทุกคนน้ำที่ตกลงมาคือเป็นซื้อไอคอนสยามเลยนะทุกคนคือแบบวังอลังการมากนะทุกคนนี่คือภาพเราถ่ายตอนกลางคืนนะทุกคนคือแบบช่วยงามอลังการมากนะทุกคนนีค่คือเราถ่ายอยู่แม่น้ำเจ้าพยาดาทุกคนกาสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตจุคูทุกคนไม่นี่กับพอ่พอๆกับซองใบเคปิจีเซนเคยนะทุกคนเนาะไม่นี้ใบเคปิจิกับพาทุกคน มาเที่ยวไอคอนสยามหรือว่ามาถ่ายภาพรบรรยากาศที่ไอคอนสยามเนาะทุกคนเฮามาอัปเดตไอคอนสยามเนาะวันนี้วันที่19เดือน1อเนาะทุกคนปี2 0 2 3นเนาะทุกคนฟามันจะอลังการขนาดไหนทุกคนเพราะว่าอีกเดือนนึงก็จะปีใหม่เลยทุกคนเดี๋ยวเขาจะมาบึงตอนนี้ทุกคนว่านักท่องเที่ยวมากันเยอะขนาดไหนเนาะต้องคืนสามเดือทุกคนพาทุกคนไปบึงไปชมกันเลย Let's go <S อเคเราทุกคนโอ้โห เป็นวัดอะไรวะสวยงามมากเป็น,ปนรูปขาวของเราเสมือนจริงเลยเท่าเท่าเท่าสาวต่างชาติเยอะมากขุนมีแต่สาวต่างชาติทั้งนั้นเลยหนัาต้องเที่ยว โอเคเราทุกค okay, นะตอนนี้เขาก็พาทุกคนเดินพาบรรยากาศที่ข้างล่างเราทุกคนอยู่ซันนะ่งเลยนะทุกคนตอนนี้ก็เอฟพาทุกคนย่างหละเบังเนาะทุกคนคือคนโคตรลายนะทุกคนมีแต่สาวทั้งสา์ทั้งนั้นเลยนะทุกคนนี่ตึกนี่โอ้โหสุดยอดเ่อวงางการที่สุดเลยนะนทุกคนคือแบบโอ้โหทางนอกนีเนาะถ้ทาทางไหนี่ซ้ำได้ทุกคนปะไปเบังทางไหนกันเลยโอ้โหสุดยอดทุกคนเป็นน้ำตกที่สวยงามมากที่สุดนะทุกคนน้ำตกนี่มันสามารถแปลงเป็ปน ตนังซื้อได้นะทุกคนแดีว่าเวลาขจาเห็ดเป็นซีได้นะทุกคนนี่เนาะทุกคนนี่เริ่มแล้วเนาะทุกคนนี่เนาะโอ้โหสุดยอดเลยนะทุกคนทีมือของคนไทยนี่สุดยอดนะทุกคนเป็นแบบว่าเทคโนโลยีทันสมัยนี่นะทุกคนมึงึงไปเลยลยทุกคนแล้วมันจะแปลงเป็นซียังทุกคนเนาะจะกลายเป็นซีเนาะจะแปลงเป็นเสือไอคอนสยามได้เลยนะทุกคนนี่เนาะเป็นเสือไอคอนสยามเลยนะทุกคน โอ้โหสุดยอดจริงๆโอ้โหสวยงามมากนะทุกคนสำหรับใดเข้ามาในแอคอนสยามก็อย่าลืมมาบึงนําตกบอลน,นี้นะทุกคนคือแบบระวางอลังการจริงๆนะทุกคนแบบฟิวบรรยากาศนี้สุดยอดโลแป้งไปเรื่อยๆนะทุกคน เห็ดได้หลายวิธีเลยนะทุกคนหลายรูปแบบเลทุกคนโอ้เก่าจะโศกแล้วประมาณนาทีกว่าๆเลยสองนาทีในระประมาณนี้นะทุกคนเขาจะอันนี้เนาะโอ้โหงามไม่รีดทุกคนนี่นีน่นี่นนปแปลงมาแล้วเป็นตัวลักอักษรเลยทีเดียวนะทุกคน นี่ขนาดน้่ยังแปลงเป็นหูบนั่นหูมนี่ได้นะทุกคนเขาเห็ดได้จังใดวะทุกคนเงยเลยนะทุกคนอ้าวโอโ้โหนี่มีหูบดาวอีกทุกคนลอยลงมาอีกโอโ้โหหลายรูปแบบจริงๆนะทุกคน มาไอ้ควนสยามย้ำได้บุเคยเบื่อเนอะทุกคนมาแล้วอยากมากอีกเนาะทุกคน่คอยเชื่อว,ว่านักท่องเที่ยวหลายๆคนนะ่ะถ้าได้มาไอ้คอนสยามล้วก็ต้องได้มาครั้งที่หนึ่งต้องได้มาครั้งที่สองหรือครั้งที่สามเพราะว่ามันแบบคือแบบสุดๆนะเีแ็บดบูลาไปเบิดนะทุกคนอีกยังกิงามไปหมดนะโอเคเราทุกคนเฮาก็กลับมาถ่ายภาพบรรยากาศทางนอกอีกแลวทุกคนอยู่ที่ซันเดงคือเกา่าลรวทุกคนตอนนี้กับบรรยากาศอยู่ที่ห้าโมงกว่าจะเข้าหกโมงแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราก็จะพาทุกคนไปถ่ายภาพบรรยากาศตอนนี้มีนักห้องหรือว่าวงดนตรีเขานะเขามาลงห้องเพลงหรือว่าแต่เบ,บยก์กิจีบ่งหัวเป็นวงใดน,นะทุกคนเพราะว่าไบวกิกจีถ้าเป็นเพลงสตริงก็อาจจะบองหัวเป็นวงใดน,นะทุกคนสลายเบยกิวจีก็หูจักแต่เพลงลูกทุ่งอินดีนะทุกคนบรรยากาศตอนนี้โคตรงนามทุกคนคนก็ เริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆนะทุกคนเพราะว่าเขามาตอนนี้คนจะมาตอนช่วงชี่ประมาณ6โมง7โมงถ้าว่ามันมืดหน่อยหนึ่งนี่เขาจะเปิดไฟแบบให้มันสวยงามมากนะทุกคนเพราะว่าถ้า6โมงเพิบเขาก็จะปล่อยเปิดน้าพุนะทุกคนบนอ่างน้าพุนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทันชึ่งเวลาเนาะทุกคนเขาก็ยังไม่ทันเปิดน้าพุนะทุกคนเพราะว่าเขาเริ่มเปิด6โมงนะทุกคน6โมงตรงนะทุกคนแล้วก็เขาจะเริ่มเปิดไฟแสงสีแบบ ประดับประดาตามห้างนั้นนะทุกคนเป็นไฟที่แบบเขาจัดแบบสวยงามนะทุกคนสวยงามอลังการมากนะทุกคนแบบว่าโคตรงามนะทุกคนท้าแบบว่าเป็นการขึ้นนี่เป็นฟิวเอกแบบหนึ่งนะทุกคนก็คือแบบโอ้โหสุดยอดเลยนะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูพาบรรยากาศตอนมืดว่ามันจะสวยงามขนาดใดทุกคนไปเบิ่งกันเลย let's go โอเคแล้วทุกคนนี้คือพาบรรยากาศตอนมืดนะทุกคนนักท่องเที่ยวก็กําลังเริ่มมากันเยอะเลยนะทุกคน คือแบบเห็นนักท่องเทียวบอทุกคนที่บนสะพานนะทุกคนคือเต็มเลยนะตอนนี้นะทุกคนตอนที่ไอ้พุทธถ่ายตอนยังบาทันมือคือยังม่ได้เต็มขนาดนี้นะทุกคนคือตอนนี้มาก,กันเต็มไอคอนสยามที่เดียวเลยทุกคนโอเคเนาะนี่เนะาะภาพบรรยากาศตอนนี้กับไอ้พุกธิอยู่ในเรือนะทุกคนกําลังจะกลับเนาะถ่ายภาพบรรยากาศตอนนี้ก็โคตรงามเลยนะทุกคนบวงารังการมากเลยทุกคน <S <S คือเห็นบอทุกคนเรือโดยสารที่นะคนเต็มเรือเลยนะทุกคนอ๋อถูก นะสวยงามมากเลยทุกคนจุดจอดจริงๆโอเคนะทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปเกา่าชีใบพิจีถ่ายตั้งแต่วันที่10เก่าเดือนพฤศจิกายนนะทุกคนเพราะว่าใบพิจียังมาท่านเอาลงนะทุกคนใบพิจีพึ่งกลับมาเอาลงเมื่อน,นี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ใบพิจีกับผมมีอย่างไรฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดซับสไครต์ซองใบพิจีเนาะเพื่อเป็นกําลังใจให้ใบพิ่จีเฮ็ดคลิปต่อไปทุกคนเจอกันอีพีหน้าหรือคลิปต่อ,ตอไปทุกคน,กนบ,าบาย